เจริญพร คณะสัตยาญาติธรรม วัดป่าบ้านโกบเนาะ วันนี้พระอาจารย์ก็จะมากล่าวผญาสุภาษิต เกี่ยวกับพุทธทำนายฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนาะ ข้อที่ 14 ก็ขอให้คณะสัตยาญาติธรรมวัดป่าบ้านโกบตั้งใจฟังนะ ฝันว่าเอียนอยู่น้ำเปิดนายวังตุ่ม หนีไปส้มภูผาเถื่อนพนานอนลี หนีไปแป่งหั่งห้องอยู่เทิงดอยง่อยฟอ บ่อีนั่งบวกน้ำจอนภายในหนี สนี่มันไห้ย้อยให้แขนจอง ถึงลังค้องบวกน้ำสิเจาะหนีภายนายตุ่ม ดินบ่สมกับน้ำบ่มีตมแถมเปียก เงือกสิไล่ละไว้ทะเลกวงลวงหนี หมีบ่โสดาเปิงสิหากินหมากผีพวน ของเคยกินแต่กี้สิไล่ถิ่มบ่คะนิ่ง อันหนึ่งนั่นเขียดอีโมน้อยสิเป็นเสี่ยวกับงู ดูดังผิดโบราณบ่มีกะมาพ้อ ฝูงหมู่งูเหลือมอ้อบ่รอคอยคาบเขียด พากันเอียดเลียดลมกลัวย้านท่านพญา หมู่พิลาก้มกราบหนูขอโทษ ขอหนูผายโผดพอได้ให้อยู่นำแน่ถอน หนูซิ่งทำตะบะให้แมวบักแดงก้มกราบ สารภาพทุกข้อสิขอก้มกราบหนู สัพพัญญูเจ้าเทศนาชี้แจงแสดงบอกไว้ ไปหน้าให้คอยซ่อมเบิ่งถอน ตอนมันห้อมไปคอนของศาสนาพุทธ มนุษย์ในเมืองคนบ่เที่ยวสรรหันเสี้ยว มีแต่การขับเคี่ยวซิ่งกันญาติไพ ผู้ที่อยากเป็นใหญ่กะมานบกราบไหว้ขอได้จากไพร่พล ไผกะหลีกบ่พ้นโลกมันเปลี่ยนเวียนหมุน ไผสิมาเป็นขุนต้องเพิงเสียงชาวบ้าน อันหนึ่งนั่นคนหนุ่มเนาเขาทำการของใหม่ๆ เขาสิได้เป็นใหญ่เหนือขุนเฒ่าเก่าหลัง เขาสิบังคับเฒ่าเข้าแข่งทำการ พอปานเขียดไล่งูหมู่หนูแมวยานสาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นผญาสุภาษิตอีกบทหนึ่งเนาะ ของพุทธทำนายฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนาะ ก็บอกว่าในอนาคตการ คนหนุ่มวัยรุ่นยุคใหม่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตในการบ้านการเมืองการปกครองเนาะ แล้วก็ไปหาเสียง อยากจะได้คะแนนเสียงก็ต้องไปนบไปไหว้ ไปขอคะแนนเสียงจากประชาชนหรือว่าราษฎรเนาะ นี่ก็เริ่มเกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว แล้วก็พิจารณาดู แต่ว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไป แต่ก็ขอให้คณะสัตยาญาติธรรมวัดป่าบ้านโกบของเราอยู่ในคุณธรรมศีลธรรมเนาะ คิดดีทำดี อยู่ในบุญกิริยาวัตถุสาม คือการให้ทาน รักษาศีล เจริญเมตตาภาวนาเนาะ พระอาจารย์ก็ขอฝากไว้ แล้วก็ขอจบเพียงแค่นี้ เจริญพร